สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน อี พี ที่สองหกสี่นะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอพี่ๆนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับ รายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่ดูด้านหลังเก่าๆเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะ นะครับภาพไม่ชัดภาพเบลอขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับหรือจะให้ผมแกะกรอบออกมาถ่ายรูปให้ก็ได้นะครับ นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่สองนะครับเป็นจอบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่เนื้อสวยๆนะครับดูนะครับเป็นทรายๆเลยนะครับพิมพ์ทรงคมชัดดีนะครับพี่นะอันนี้รายการที่สองนะครับ นะครับมาต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นขาขาโต๊ะนะ นี่นะเขาเรียกขาโต๊ะหรือเปล่านะครับนี่ดูนะครับ นะครับอันนี้รายการที่สามนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่นะ นะครับ รายการที่สาม มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่สี่ก็ยังอยู่ที่พระสมเด็จนะครับ นี่เนื้อสวยๆเลยนะครับพี่นะรายการที่สี่นะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับรายการที่สี่นะครับใครสายสมเด็จนะครับ ลุยเลยนะครับพี่นะรายการที่สี่ มาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าอันนี้เป็นพระยืนนะครับมีฉัตรสองข้างนะครับ นะครับไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหรือเปล่านะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่หกนะครับเป็นพระปิดตานะครับ นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับดูเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่นะ มียันตรงนี้นะครับนี่ข้างประกบนะครับ นะครับหลวงพ่อหลวงพ่ออาบเหรอ วัดอ้อมน้อยนะนะครับวัดอ้อมน้อย นะครับดูด้านล่างนะครับอันนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ รายการที่หก มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับ นี่ครับแปลกตาดีนะครับผมไม่เคยเห็นนะพี่นะนะครับเป็นพระปิดตานะครับคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อเงินอ้าวมียันด้วยนะพี่มียันตรงนี้ด้วยนะยันอุนะอุลงนะครับ นะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับพี่นะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลปีศูนย์เจ็ดนะครับรุ่นสองสิทธิ์ ทอสร้างถวายนะครับนี่นะครับวัดบ้านนาหัวช้างนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ นะปีศูนย์เจ็ดนะครับนี่นะครับ นะครับ อันนี้นะครับรายการที่แปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงใบลานนะนะครับ นะครับ อย่างเนื้อเก่าๆเลยนะครับ มีคราบกุด้วยนะครับพี่นะ นะครับ อันนี้นะครับหลังเรียบนะครับ หลังอูมหลังอูมนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการนี้รายการที่เก้านะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับ รายการที่สิบนะครับ เป็นจอบนะครับ นะครับนี่นะครับ ช่วงนี้จะเจอจอบเยอะหน่อยนะพี่นะ เพราะว่าบ้านนี้คือก็เจอหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะครับพี่นะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆโซนพิจิตรนะครับ ก็สักเหล็กนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงพิจิตรแล้วนะครับ นะไปเหมามานะพี่นะบ้านนี้นะครับ ดูดิเขาเก็บไว้ใส่กระป๋องไว้นะพี่นะ มันเลยขึ้นขี้เกลือแบบนี้นะครับ พี่นะขึ้นแบบสนิมเขียวนะครับนะครับ อันนี้รายการที่สิบนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดหลวงพ่อกิจเหรอ น่าจะเป็นหลวงพ่อกิจนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ระลึกในงานนะครับ ผูกพระพุทธศรีมานะครับ วัด ท่าช้างนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่อำเภอเดินเดินบางนางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ครับอันนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อกิจนะครับ นะครับมาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ ฐานแซมนะครับ ปกโพฐานแซมนะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่นะ แต่เนื้อเก่าดีนะครับพี่นะ มีกระเทาะบิ่นมุมบนนิดนึงนะครับ ครับรายการที่สิบสองนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ เป็นจอบเล็ก อันนี้เป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงิน นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ สิบสี่นี่จะเป็นพระหลวงพ่อเงินปืนแตกนะนะครับ พิมพ์นี้นะครับ น่าจะเป็นปืนแตกนะ นะครับ แต่ภาพไม่สวยนะครับ บ้านนี้พระไม่ค่อยสวยนะพี่นะ นะครับมา ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ สิบห้านะครับ เป็น หลวงพ่อปานนะพี่นะนะครับ พิมพ์หลวงพ่อปานแต่ไม่มี ไม่มีอุดนะ อันนี้ไม่มีอุดนะครับ นะครับ นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับ รายการที่สิบหกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระเหนือพรหมนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ เหนือพรหมนะครับ เนี่ยเป็นพระเหนือพรหมนะครับ ดูสภาพเดี๋ยวเขาดูสิพี่ ตามนี้เลยนะครับพี่นะ นะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นะครับ พระเหนือพรหมนะครับ มาต่อไปครับ รายการที่สิบเจ็ดกันเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตนะ เนื้อออกโซนดำๆนะครับ นี่ครับดำๆนะครับ นะครับหลวงพ่อโตนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้โหองค์นี้สวยพี่ ดูพิมพ์ทรงคมชัดจีริ้วจีวงจีวรคมมากเลยนะครับดู การแบบโอ้โหสวยนะครับมีแต่งตะไบนะครับทั้งตรงฐานนะครับ นะครับนะครับ นี่ดูสวยมากเลยนะครับก้นก็สวยนะครับ นะครับดูดิมีตาด้วยนะครับมีตาพระอินทร์เขาเรียกตาพระอินทร์เนี่ยตรงแข้งนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ อันนี้แปลกดีนะพี่นะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะครับนี่นะครับลงรักนะครับรักแดงนะครับ บางคนเขาก็เรียกชาติแดงนะครับเนี่ยครับหลังเป็นกุมารนะครับ นะครับไข่สายมูลุยเลยนะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จนะครับโอ้โหอันนี้แบบ มีปิดทองด้วยนะพี่จะร่อนหมดแล้วนะครับจะร่อนหมดแล้วนะ นะครับมีบินมุมล่างนะครับ นี่ปิดทองนะครับจะลอกหมดแล้วนะครับอันนี้นะครับ แต่ก็ยังคมอยู่นะพระนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นจอบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับจอบจอบหลวงพ่อเงิน ดูสวยๆทุกองค์นะครับไม่ใช่ นะครับสภาพช้ำทุกองค์แหมจะพูดสวยก็ไม่ได้นะพี่มันช้ำจริง หรือสนิมเขียวมันอยู่ในกระป๋องแล้วพี่นะ กระป๋องนมอ่ะกระป๋องนมสมัยก่อนนะพี่นะที่มันอยู่นะครับ นะครับผมไปดูที่แรกนี่โอ้โหสภาพ นะต้องซื้อมานะพี่นะ นะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ยี่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะเนื้อชินตะกั่วนะ นะครับแปลกตาดีนะครับผมไม่รู้ที่ไหนสร้างนะ นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับอันนี้เป็น เป็นหลวงพ่อพวงนะครับหลวงพ่อพวงรูปถ่ายอาจจะจกสองหน้านะครับหลวงพ่อพวงนะครับ หลวงพ่อพวงนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้พระอะไรเนี่ยพระลีลาเหรอ นะเป็นพระเนื้อดินคล้ายๆลีลานะครับ เก่าดีเหมือนกันนะพี่นะ นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านะครับนี่อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินเหมือนกันอันนี้ออกแดงๆเลยนะเนื้อออกจะแดงๆนะ นะครับ นะครับเนื้อจะออกแดงๆนะ นะครับทองแดงเถื่อนนะครับ อ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกอันนี้จะเป็น เรียกพุทโธนะพระพุทโธนะครับเนื้อจอกดำๆนะครับ นี่นะที่เขียนข้างหลังพุทโธนะครับ นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จปกโพนะครับเนื้อสวยมากนะครับพี่นะ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังโอ้โหปั๊มคมชัดมากนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปืนแตกนะครับปืนแตก นะครับปืนแตก นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับอันนี้เป็นจอบนะครับมีจอกโซนแดงนะครับมีมีทองทองอยู่ตามซอกนะครับ นะครับเป็นแบบพวกปิดทองหรือว่าเป็นกระไหลนะครับกระไหลแจกกรรมการมันเปียกทองนะ นะครับแต่สภาพก็สึกแล้วนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับ นะครับเป็นพระปิดตานะ เนื้อออกโซนดำน้ำตาลนะครับ ใครรู้ที่ลุยเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาเก่าๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับเนื้อสวยๆนะครับ เหลืองแก้มขาวนะครับ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ตื้นนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ตื้นนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะ มีอะไรติดอยู่ไม่รู้ นะครับซุ้มกอพิมพ์ตื้นนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ สามสิบสามอันนี้เป็นสมเด็จพุทธกวักนะครับ เนื้อดำนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีหรือเปล่า นะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับอันนี้เป็นพระทรงครุฑนะครับ ทรงครุฑนะครับนี่หลังยันดวงนะครับหลังยันดวง ทรงครุฑนะนะครับ เก่าๆเลยนะครับ น่าจะเป็นบล็อกแกะมือนะแบบเนี้ยนะครับแกะสมัยก่อนนะพี่โบราณนะ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับเป็นนางข้างเม็ดนะครับ นางลีลาข้างเม็ดนะครับดู นะครับสวยๆหลังยันนะครับหลังยัน นะครับเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือเปล่าพี่ นะนางข้างเม็ด มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่สามสิบหกนะครับ อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับศิวลีนะครับ เนื้อดำหลังสิงนะครับ หลังสิง น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ อ่า อ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมมีรายการพิเศษแถมให้หนึ่งรายการแล้วกันนะก่อนจะไปกันวันนี้นะครับ ผมได้มาผมอยากมาแบ่งนะพี่นะอันนี้ได้มาแบบ ด้วยความชอบส่วนตัวเลยนะครับผมขอซื้อเข้ามานะพี่นะ เอามาแบ่งให้นี่ดูพญาครุฑสวยมากพี่ สวยจัดแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนพี่แต่ผมชอบสวยจริง นะครับพญาครุฑสวยมากนะครับอันนี้นะครับอันนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับอ่ะ ครบแล้วนะครับสามสิบเจ็ดรายการรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับหน้าจอได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้ครับ อี พี ที่สองหกสี่ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับเลยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ